ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับจับ คู่นะครับ2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างนะครับก็ เดินได้ทั้งบนและล่างนะครับก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบหรือว่าถูกใจก็ จัดนะครับไม่ชอบก็ดูไว้เล่นเป็นแนวทางนะครับ ครับสูตรทุกสูตรนะครับก็ มีเข้ามีหลุดนะครับเพราะว่าก็เราก็คำนวณตามตัวเลขที่ออกมานะครับ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ ก็ของเรานะครับก็เดินมาก็12งวดนะครับ12งวดก็มีหลุดอยู่1งวดนะครับก็ถือว่า เดินดีนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับก่อนอื่นก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสูตรของเราก็ได้มาที่ตัวเลขนะครับ เราก็ได้มาที่093นะครับด้านนี้นะครับได้093นะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่2นะครับ2แล้วก็1แล้วก็4นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ411นะครับล่าง92นะครับเราเข้ามาที่92นะครับ และต่อมานะครับต่อมาเราก็ได้210นะครับ210นะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่769นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับคือ417ล่าง80นะครับเราเข้าที่17นะครับ และต่อมานะครับเราก็ได้มาที่875นะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่658นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับคือ652นะครับล่าง55นะครับเข้ามาที่55นะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับ แล้วต่อมานะครับ7กับ2นะครับ บางคนก็ถามนะครับบางทีก็ได้3ตัวนะครับด้านนี้นะครับ อย่างด้านนี้ก็ได้มาที่3ตัวอันนี้ก็ได้มาที่2ตัวนะครับ ตัวเลขตรงกันนะครับตรงกันเราก็ได้มาที่เลข7และเลข2นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราก็ได้มาที่เลข3นะ2แล้วก็5นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ873นะครับล่าง73นะครับเข้ามาทั้งบนและล่างนะครับ มาดูกันต่อนะครับเราก็ได้มาที่0และ3นะครับด้านนี้5 4 7นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ907ล่าง99นะครับ ก็เรายังเข้ามาที่07นะครับ และต่อมาก็ งวดนี้ก็รู้สึกว่าจะหลุดนะครับเราได้มาตัว7และ6ด้านนี้ก็7และ6 9นะครับก็รู้สึกว่าได้เลขตัวเดียวกันนะครับก็ หลุดนะครับหลุดไป1งวดนะครับ ผมไม่แก้ตัวเลขนะครับหลุดคือหลุดเข้าคือเข้านะครับ มาดูกันต่อนะครับดูกันต่อก็เราก็มาที่6และ3นะครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้ได้มาที่5 4 7นะครับตัวเลขที่ออกมา0 1 9นะครับล่างมาที่6 5นะครับมาเข้าที่6 5นะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่903นะครับมาเข้าที่03นะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็ เราได้3และ2นะครับด้านนี้ได้7 6 9นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ272ล่าง09นะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับ มาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่ออีกหรือไม่ก็ต้องไปพิจารณาดูนะครับ <coughs> ครับตัวเลขที่ออกมานะครับ272นะครับ272นะครับเราก็คำนวณออกมาเราก็ได้มาที่9และ2นะครับด้านนี้นะครับได้2ตัวนะครับ ด้านนี้ได้3ตัวนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ872นะครับล่าง30นะครับเราเข้าที่7และ2นะครับ และต่อมานะครับอันนี้ได้3ตัวนะครับ3ตัวก็ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับก็ บางทีก็ได้2ตัวบางทีก็ได้ตัวเดียวนะครับก็ แล้วแต่ตัวเลขที่ออกมานะครับเราคำนวณออกมาก็ได้ดังนี้ก็เราก็ ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เลขที่ออกมานะครับ605ล่าง16นะครับเราเข้ามาที่0และ5นะครับก็ถือว่าเดินบนนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ได้มาที่5และ6นะครับได้เลขมาที่2ตัวนะครับ ส่วนด้านนี้ได้9 8 1นะครับก็ตัวเลขเราก็จัดชุดมาก็ได้น้อยชุดหน่อยนะครับแต่บางงวดมันก็ได้มานะครับบางงวดเราก็ได้มาที่3ตัวนะครับด้านนี้ก็ได้3ตัวแต่งวดนี้รู้สึกว่าเบาหน่อยนะครับ ก็ เราก็คำนวณตามสูตรนะครับก็ นะ แล้วแต่นะครับแต่ผมไม่แนะนำสูตรนะครับสูตรนี้ก็ สงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวเลขที่จับชุดออกมานะครับก็ได้ดังนี้นะครับ นะครับก็ได้ดังนี้นะครับจับชุดออกมานะครับ ก็ได้มาที่96นะครับ95นะครับ แล้วก็86 85นะครับ16 15นะครับเลข9ชุดนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ ดูเล่นๆไปก่อนนะครับ สูตรของเราก็เดินดีมานะครับก็มีหลุดอยู่1งวดนะครับ12งวดก็เข้ามาก็11งวดนะครับก็รู้สึกว่า น่าติดตามนะครับ ครับก็ลองไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ เราก็ได้มาที่นะครับ56นะครับ56นะครับเราก็จับชุดออกมาก็ได้ดังนี้นะครับ ก็มี96 95แล้วก็86 85นะครับ16 15นะครับชอบตัวไหนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตัวเลขเราก็คำนวณไปตามสูตรนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับทีนี้ก็ การคำนวณตัวเลขนะครับก็รู้สึกว่าจะยากหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนสูตรอยู่ด้วยนะครับก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ แต่งวดที่แล้วก็รู้สึกว่า เดินดีมานะครับงวดนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ